นะครับวันนี้ผมจะมาทำตามคำขอนะครับ ที่ว่าอยากให้ผมทำวิธีการ ทำความสะอาดชุดข้างนะครับ
เตรียมตัวนะ พร้อมกันนะ One two one two three
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับวันนี้ผมจะมาทำตามคำขอนะครับ ที่ว่าอยากให้ผมทำวิธีการ ทำความสะอาดชุดข้างนะครับ แล้วก็ ผมจะมาบอกใน ในคลิปเลยนะครับว่าระยะ ของสายพานอยู่ที่กี่กิโลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ชามแต่ง นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชามยังไม่เป็นร่องยังขับได้ปกติก็เปลี่ยนแค่เม็ดกับสายพานก็พอนะครับ แล้วก็ผมจะมาสอนวิธีการทำความสะอาดนะครับพวกชุดคลัตช์ พวกชุดข้างอะไรนะครับแล้วก็จะมาบอกวิธี ระยะนะไม่ใช่วิธีระยะเปลี่ยน ไส้กรองนะครับหัวเทียน น้ำมันเฟืองท้าย ไปในตัวเลยนะครับ ก็อันนี้ผมจะมา ผมจะถอดไอ้ อันนี้ก่อนเราจะได้ไปทีเดียวเลยนะครับถอดไอ้ ไส้กรองอากาศนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเดิมๆนะมันก็จะเป็นไขควงแฉกนะนะครับแต่นี่ผมไปใส่น็อตแต่งเฉยๆนะครับ ครับมา ทีนี้ชุดข้างนะครับพอเราถอดออกมาประมาณนี้แล้วนะครับ แบบนี้แล้วนะครับ ถ้ามันสกปรกแบบนี้มีคราบน้ำมันอย่างนี้นะครับ ใครจะเอาน้ำมันเบนซินแล้วก็แปรงขัดขัดขัดก็ได้นะ นะครับถ้ามันไม่ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีอะไรก็ ใช้หัวเป่าลม เป่าไปนะครับ ส่วน ผ้าคลัตช์นะครับ อ่า อันนี้ถ้าจะให้ดีนะไม่ต้องไม่ต้องล้างนะอย่าให้โดนไม่อย่าให้โดนน้ำดีกว่านะเดี๋ยวผ้าคลัตช์มีความชื้นก็หากระดาษทรายหยาบๆหน่อยนึงนะครับ กระดาษทรายหยาบๆหน่อยนึงขัดไปเลยนะครับหน้าคลัตช์ ขัดไปเลย ขัดนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่านี่ผมเพิ่งเปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่ไปนะครับถ้าพอเราใช้ไปนานๆหน้าหน้าตัวเนี้ยมันจะเงาเนาะ แล้วทีนี้มันก็จะแข็งขัดเอาออกสักหน่อยนึงครับเวลาขับออกตัวมันจะได้ไม่สั่นนะครับ ส่วน ชามอันนี้ผมใส่ชามแต่งนะครับ อันเนี้ยคือมันยังไม่เป็นร่องไม่เป็นอะไรก็ยังใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าชาม ของเดิมๆนะครับ สองหมื่นสี่พัน โลเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นร่องละตรงที่ผมเอามือแตะไปตรงนี้มันจะเป็นร่องนะครับ สายพานถ้ารถเดิมๆนะครับ สายพานชาม เม็ด Click ล็อกแผ่นสไลด์นะครับ ทุกๆ สองหมื่นสี่พัน โล นะครับ ถ้าชามเนี่ยถ้ามีอย่างสมมุติเราทำเปิดออกมาแกะออกมา service ทำความสะอาดล้างเนาะ ถ้าจะให้ดีเนาะก็เอาน้ำสไลด์นะครับล้าง เพื่อที่จะให้ ล้างคราบน้ำมันออก นะครับ ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่มีคราบน้ำมันเราพอมั่นใจก็เอาลมเป่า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 ให้ฝุ่นมันออกนะครับส่วนตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับก็ใช้ น้ำซันไลต์ล้างได้ไม่มีปัญหาตัวนี้นะครับ อ่าส่วนมาเรามา ทีนี้ส่วนไส้กรองอากาศนะครับ ไส้กรองอากาศตัวนี้ระยะเปลี่ยนก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ พอเราถอดออกมาแล้วตัวนี้มันก็จะ มีคราบ เหมือนเหนียวๆมีคราบน้ำมันน้ำมันอะไรมันจะติดมาด้วยแล้วก็ฝุ่นอะไรเศษต่างๆนะจะต้องมาเกาะอยู่ตรงนี้บางคนเป่านะ ผมแนะนำอย่าเป่านะครับตัวนี้มันมีสารเคลือบของเขาไว้อยู่นะครับ คือ เป่าไม่ได้เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับอ่า พอเราจะเปลี่ยนเสร็จปุ๊บตัวนี้มันจะมีฝุ่นมีอะไรก็หาผ้าสะอาดสะอาดเช็ดนะ หาผ้าสะอาดสะอาดเช็ดหรือจะเอาไปล้างน้ำสไลด์ก็ได้แล้วก็เอาลมเป่าส่วนข้างในตัวนี้นะมันจะมีคราบอย่างเงี้ย ก็เช็ด เช็ดออกนะครับเช็ดผ้าเช็ดออก เช็ดแล้วก็เอาลมเป่านะครับ ก็เป่าแบบนี้ไปเลยนะครับเนี่ย เป่าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป่านะครับ อ่านี่นะครับ อ่าแต่ว่าหัวเทียนเนาะ ส่วนหัวเทียนมาเรื่องหัวเทียนละ หัวเทียนเนี่ย เอ่อผมไม่ได้ถอดเนาะหัวเทียน เฟืองท้ายจะอยู่ทุกๆ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโล เฟืองท้ายกับหัวเทียนเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับทุกๆหมื่นโลเอาง่ายๆเนาะ ทุกๆหมื่นกิโลเปลี่ยนเลยนะครับหัวเทียน เฟืองท้ายนะครับน้ำมันเครื่องก็แล้วแต่ว่าเราทำเครื่องทำอะไรแล้วแต่เราจะถ่าย สองพัน โลถ่ายที่ สามพัน โล สี่พัน โล ถ้ามาตรฐานของ Honda ก็ สี่พัน โลแต่รถใหม่ๆรุ่นใหม่ๆมาจะหกทุกๆ หกพัน โล ผมว่าในระยะนี้มันผมว่ามันนานไปนะครับ สี่พัน โลพอนะครับ ก็ทำให้แล้วนะครับทำตามคำขอส่วนเวลาตอนประกอบนะ ตัวหนังสือเนี่ย เห็นไหมอย่าง Honda เนี่ยเวลาประกอบเข้าไปแล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่ของผมจะใส่เอาตัวหนังสือหันเข้าอย่างนี้นะ เอาหัวตัวหนังสือหันเข้าหาตัวเราเดี๋ยวใส่อย่างนี้ไป นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยว ผมน่าจะต้อง ล้างสักหน่อยละ น่าจะต้องล้างนะครับ ดูแล้วนะ มีเหมือนมีคราบน้ำมันนะครับ สายพานตัวนี้ล้างได้ไหม ถ้าจะล้างนะ รอให้สายพานหรือเครื่องรถอ่ะ มันเย็นก่อนนะครับ แล้วค่อยล้าง เนาะ อย่างพวกชามพวกอะไรก็เหมือนกันนะ ต้องให้เย็นก่อนนะครับ แล้วค่อยล้างเนาะ ล้างแล้วก็เป่าลมผึ่งตากแดดไว้สักแป๊บหนึ่ง ผึ่งแดดไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เป่าลมผึ่งแดดแล้วก็เอามาประกอบเข้ากับคืนนะครับ ผ้าคลัตช์ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องล้างนะ อย่าอย่าให้โดนน้ำนะ ผ้าคลัตช์ตัวนี้นะครับ ผ้าคลัตช์หลังนะ อย่าให้โดนน้ำนะครับ ก็เอากระดาษทรายขัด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 หน้าสัมผัสตัวนี้ อ่า ให้มันเป็นเนื้อผ้าคลัตช์ แล้วก็เอาลมเป่า ก็ประกอบกับคืนได้เลยนะครับ อ่าผมจะมา ผมบอกวิธีแค่นี้นะครับ ก็ลองไปทำตามดูนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าล้างเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม ก็นี่นะครับผมเอา เบนซินนะ ใช้เป็นอ่าแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะครับ น้ำมันนะครับ ขอเป็น เบนซินดีกว่านะครับ ล้าง ฉีดไปเลย <coughs> นะครับ ผมก็เอาแปรงขัดละ จะให้มันสะอาดเหมือนใหม่ก็ <coughs> แล้วแต่เราขยันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าจะเอาสะอาดกว่านี้ก็ ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่านี้ผมแค่ <coughs> ทำแบบคร่าวๆนะครับ ก็ ทีนี้ก็เป่าเลย <coughs> อ่ะนะครับ มาดูทีนี้ ผมจะพาเอา ชามคลัตช์หลัง ชามใบพัด ชามเม็ด เดี๋ยวผมขอ เรียงเรียงลูกปืนเม็ดไว้ก่อนเนาะ เพราะผม ไล่ไปแล้ว นี่นะครับน้ำซันไลต์นะครับ ผมเอามาแช่น้ำซันไลต์เลยนะครับ ก็ทำการทำความสะอาดล้างเลยนะครับ น้ำเนี่ยนะครับจะเอาน้ำซันไลต์หรือน้ำแฟบก็ได้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ เอาบางคน บางคนบอกว่าเอาโซเนกมาฉีดนะครับทำความสะอาดโอ้โหไม่ได้นะครับโซเนกอย่าเลยนะครับอย่าเอาโซเนกไปฉีดนะครับ ถ้ามีน้ำยาล้างของเขาโดยตรงอ่ะ อันนี้ได้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการล้างก่อนนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็ เป่าเลยนะครับ แล้วก็เอาไป ผึ่งแดดนะครับตากแดดไว้ ให้ให้แห้งหมาดๆนะครับแล้วก็เก็บเลยนะครับ อ่ะทีนี้ มาดูตอนประกอบนะครับ ทำความสะอาดนะครับ mark ใส่ชามแต่งนะดู mark ด้วยนะครับ mark mark โอเค ก็ทีนี้ก็ผมก็ประกอบกลับคืนเข้าไปนะครับทีนี้ก็ประกอบเข้าได้ได้เลยนะครับแต่ผมเวลาผมประกอบผมจะเอาตัวหนังสือเข้าเห็นไหม เห็นไหมอ่านตัวหนังสือเข้าอย่างนี้ ส่วนผ้าคลัตช์ผมก็ทำการขัดเป่าแล้วนะ ตัวนี้อย่าให้อย่าล้างน้ำนะนะครับอย่าล้างน้ำดีกว่านะครับเพราะตัวนี้มันหนึ่งมีจระบีเนาะ ตัวนี้นะมีจระบี ส่วนผ้าคลัตช์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าโดนความชื้นเดี๋ยวเวลาเราขับรถขับไปเดี๋ยวมันจะดังนะครับเวลาออกตัวอีดแล้วก็สั่นครืดๆนะครับอันนี้มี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 ผลหมดเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ผมก็มาทำตามคำขอแล้วนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าเกิดว่า สำหรับใครโอ้มึงทำมั่วทำอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ทำมาไว้ ทำให้คนที่เขาอยากทำนะครับอยากลองทำเองดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ